วันนี้ครับผมจะมาเสนอเมนูแคมปิ้งง่ายๆนะครับเวลาออกไปไหนจะได้ทำได้นะครับวันนี้ชื่อเมนูว่ามาม่าต้มตุ๋น งงกันดินี่มันก็คือการ mix and match ระหว่าง ต้มมาม่ากับไข่ตุ๋นเรามาผสมกันนี่ครับ นี่ ไข่ เราจะทำไข่ตุ๋นก่อน ไข่3ฟองปุ๊บ ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่บ้านใครมีหรือจะเลี้ยงเองก็ได้นะครับ ใส่น้ำไปนิดนึงปั๊บ แล้วก็คน คนให้เข้ากันนะครับ มันจะได้เป็นแบบไข่ตุ๋น นี่เสร็จปุ๊บ แล้วก็ ใส่โปรตีนเพื่อความอร่อยก็ ไส้กรอกของคุณ Cp เขา อันนี้จะเป็นไส้กรอกเหมือนแบบตัวมินิค็อกเทลนะครับ นี่ผมหั่นป๊าบ ป๊าบเข้าไป ป๊าบเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวกล้องไม่เห็นอุ้ยนี่ ป๊าบเข้าไป ผมล้างมือมาแล้วนะครับผมล้างมือมาแล้วผมกินเองคุณจะยุ่งอะไรกับผมเนี่ยผมกินเองไม่ใช่ เดี๋ยวดราม่าอีกคือเวลาเราไปแคมปิ้งเนี่ย ความเพลิดเพลินคือการตอนทำอาหารเนี่ยนั่งคุยกับเพื่อนนะกินไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยจิบเครื่องดื่มเย็นๆไปด้วยนะครับ นี่นะครับคุณกินด้วยไหมเนี่ยตากล้องฮะคุณฟา
ไม่กินค่ะ
แล้วคุณไม่กินเหรอครับ
ไม่กินค่ะ
ผมจะทำเผื่อคุณฝ้ายคุณกินไหมครับผมเนี่ย
ค่ะได้ค่ะ
โอ้โหรู้สึกว่าจะหิวนะครับ นี่นะครับทำไข่ตุ๋นก่อน วางนะครับ นี่ วันนี้ ใช้เตา roundcorners เลย นี่นะครับ เราจะทำให้แบบ ไข่มันเริ่มสุกนิดๆนะเริ่มสุกนิดๆโดย มาม่า จะเป็นรสอะไรก็ได้แล้วแต่คนชอบเลยแต่ผมชอบต้มยำ พริกของผมเนี่ยคือผมจะแบ่งครึ่งหนึ่ง อ่ะครึ่งเล็กอันนี้เก็บไว้อันเนี้ยคุณเคยกินนี่เนี่ยราดหน้ามีกรอบ ผมจะเหลือไว้โรยข้างบนให้มันแบบกรอบๆเป็นเหมือนแบบราดหน้ามีกรอบ แล้วเอาอันนี้ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในไข่ แล้วเวลานี่เห็นไหม ไข่จะเริ่มนี่แล้วเขาเรียกว่าอะไรควบแน่นเป็นไข่ตุ๋นให้เราแล้ว ก็คือเหมือนแบบต้มมาม่าแต่ไม่ต้องใส่น้ำเยอะให้แบบว่าไข่มันได้แบบ เซ็ตตัวเป็นเหมือนไข่ตุ๋นเดี๋ยวเราตักในช้อนแล้วกินเป็นคำๆ เด็ดมาก นะครับแล้วก็ใส่เครื่องปรุง เลย เดี๋ยวเวลาเราคนนิดๆนะมันจะแบบ เข้ากัน ใส่เครื่องปรุงมาม่าไปเลยอย่าเพิ่งให้ไข่มันเซ็ตนะครับรีบใส่ไปก่อน นะครับ คนให้มันเข้ากันนิดนึง นี่ดูไข่ดูไข่โอ้โหเริ่ม เปลี่ยนสีแล้วนะครับ ตรงนี้ ทริคของมันก็คือเราทำให้กรอบเลยครับ เพื่อเดี๋ยวเราจะโรยมันนะครับ ช่วงรอมาม่าสุกไข่สุกนะครับ นี่โอ้โหดูกัน ดู โอ้โหเป็นไง นี่ถ้าให้ดีถ้าให้มันแบบมีสีสัน วันนี้เราถ่ายรายการเราก็เลยเตรียมมานี่พวกแบบผักชีแล้วก็พริกเวลาโรยมันให้สวย อันนี้อาจจะไม่ต้องไฟแรงมากเพราะว่าเดี๋ยวข้างใต้มันจะไหม้แล้วเสน่ห์ของมันเวลาหอมกลิ่นฟืนนะหอมกลิ่นไฟเจม500ไฟเออร์มันก็ต้องมีไฟแบบนี้ ปกติอันนี้ผม adapt มาจากทำไข่ตุ๋นที่บ้าน ปกติใส่ไมโครเวฟใส่เครื่องตุ๋นหม้อหุงข้าวอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่วันนี้เราจะมาทำแบบง่ายๆสไตล์คนแคมป์นะครับหม้อใบคือคนแคมป์เรามีหม้อแบบนี้อยู่แล้วเราซื้อมาเป็นชุดก็จะมีหม้อเล็กหม้อกลางหม้อใหญ่อะไรเงี้ยเราเอานี่มาทำ สำหรับกินคนถึง2คนได้ที่ผมทำอย่างนี้คือมันมีทริคนะครับคือถ้าเราตั้งเฉยๆเนี่ยใต้ก้นไหม้แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ ใต้ก้นไหม้เหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ใต้ก้นมันก็จะไม่ไหม้ เหมือนมันได้ขยับร้อนบ้างเย็นบ้างอะไรอย่างนี้ เพื่อให้ไข่ตรงเนี้ยมันเซ็ตตัว นะครับมาม่าสุกกำลังดีไข่เซ็ตตัวพอดีคือถ้าใครมีเมนูที่แบบว่า อยากจะนำเหนอมาได้แต่เดี๋ยวผมจะรังสรรค์เมนูมาให้สำหรับคนแคมป์อะไรที่มันแปลกๆเนี่ย ปรึกษาพี่เจมส์ได้พี่เจมส์มีชอบกินของแปลกอยู่แล้ว
5 minutes later.
มา ปึ๊บ นี่ เซ็ตตัวพอดีแล้วเราก็โรยมาม่าข้างบนเพื่อให้มันเป็นความกรุบกรอบปึ๊บปึ๊บ โรยผักชีเขาเรียกว่าผักชีโรยหน้าดูพริกใส่เข้าไป โอ้โห อย่างกับเชฟดู มาใกล้ๆนะมาใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ตักให้ดูนะครับ พร้อมนะครับ 1 2 3ดู ความจุยซี่ของมัน <laughs> ดู แต่ดูข้างใต้ดูข้างใต้ลองเข้ามา มันจะสุกพอดีดู ยิ่งขอบขอบมันก็จะอร่อยอีกแบบดู นะครับดู คือคนเรา รู้อยู่แล้วว่ารสมาม่ามันเป็นยังไง เครื่องปรุงมันอร่อยอยู่แล้วแค่นี้อร่อย work กับเมนู มาม่าต้มตุ๋น เอามาม่าผสมกับไข่ตุ๋นเดี๋ยวเรามารอดูเมนูต่อไปว่าจะเป็นเมนูอะไรวันนี้ไปแล้วจ้ะ ไปนะไปแล้วนะ เดี๋ยวถ่ายอีกหลายเมนูเลยแค่นี้ก่อน